อ้าวพี่น้องเอ้ยบาดเนาะโอ้ต้องบอกว่าเนี่ก็ะลมพอดีเขามาเยี่ยมมาย่ามเพลินพี่น้องเอ้ยเขามาเยี่ยมมาย่ามทั้งครอบครัวน้องไก่ทองพันก่อนพี่น้องเนาะเอ้ากลับทักทายสบายดีสมารดีพี่น้องเอ้ยอ๋อเพลินหนึ่งยังดีนะเนาะผู้คนตรวจคู่โอ้มันยังอันนี้มันต้นมันนต้บ่ป้าต้อ่เป็นเพลินไอ้ต่วนเลยเนาะขักแทะนี่น้องมกสะว่าดีลูกล่ะมาๆมาไงใช้ สบายดีเออกินเข่าเลวลูกึกินเข่าครับยังเปินเาประาเเป็นยังไงกระดูกไมโอเจียวโลเออกมาแต่ไฟเลยเนาะเอ้ากลวแรงแรงแรงเลยนะเนาะโอ้เทิงเปนออกแต่ออกแต่ไะบ่เนี่ยหรือเรื่อย ออกแต่ไฟเลยนะเอา้าครื่องออกไว<ป>้ช่เาออกมาเชยเชยมาลิเามเาชมายแหกกม่และคนคาลัมเนาะกินยังไงละบ,บัวร้ายเลยไพคือกันน่ะแหละอานงมกขนมนขอบใจดุ ถูย่าถูย่าก่อนถูย่าก่อนถูย่าดุนุบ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 เออถูย่าดอยลูกหล่าเออเนี่ยเคยนอนขอบคุณบารานายด้วล่ะขอบคุณไหมอ๋อว่าผมเป็นอะไรเลยอ๋นะมุงกวบจะมีแล้วฮะบลราซื้อมาบ่ไพไพซื้อมามุงกวบเอามุงกวบเล็กน้อยเลยมีแล้วอ๋อ ยังบ่มีมุ่งมุ่งเขาก็บ่มีอ๋อบ่มีเนาะเออบางทีบางทีตอนสวยสิเขามาเสื่อเพลินไป่างนี้เนาะเมื่อน่ะลืมซื้อโอ้ซื้อต่เืียงนั่นประกบเล็กน้อยแมงวันแมงมีเขแหละมุ่งกวบโอเคโอเคออกมากินข่าเนาะเขาพอดีกับปูไปทงนเนาะ โอ้ทางนัะนน่องปุ้ยบ่น่องปุ้ยกับน่องนางเด็กกบสองโตโอ้กบสี่โตครับฮะบ่เคยอิ่มแล้วคอยกินข้าแล้วแกงบ่เป็นบ่เป็นแกง ตเพิ่นกําลังมุ่งได้ได้ครึ่งหนึ่งเพียงเนาะมาเบิเ่งเงอนเพิ่นมุ่งได้ครึ่งหนึ่งแกบอกเป็นบ่แกดูแกถือว่าเฮือนเพิ่กนกะพี่น้องเนาะหากได้ครึ่งหนึ่งต่อเติม วันนี้บริข่าไปหาเพื่อนเนาะมามาเปิ้งสวนกันพี่น้องกันเนาะมันบ่อ๋อเบิ้งเบิ้งสีเบิ้งกันดูเป็นอะไรมันต้นอืมเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ๋อต้นนี้ก็แล้วกันไหมสีเบิ้งมันต้นกันพี่น้องเพื่อนได้เพื่อนเห็ดยังไงแล้นี่โอ้เพื่อนปลูกผักบัวเดย้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ออกไปแล้วผักบัวโอ้ผักบัวลายเด้อผักบัวคนปลูกลายหลีอ๋อกไวได้เป็นอ่ะผักบัวนี่เนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียวออ,อกกุกมกเพลขคือเหี้ยนน้อยอย่างมีเนื้อมากินบจ่จักผักหอมเปรี้ผักสีใบเลยโอ้อันนี้เป็นปลกไว้เนาะบ่งไหวเพราะอะไรแต่นี่โอ้ผักบัวลายลายลายผักบัว เอาฝนชิงงวมาใส่ม mm. ันต้นหัยหองกล้ยอันปลูกยังไงพูกไว้เหน่ามาจะขึ้นลว สมบมงต่อบาะหรือแบบนั่นไปเลยสร้างยังบอกมายัางคำว่าใช้ตื่นนอนสร้างไปไเลยเลยคือ,อยังบอกตื่นนกเบาเนะมื่อยแหงแต่แบ้านเองก็ยังบอกตื่นอ๋อต่อคงใช้นอกแหงแล้วเมื่อยแหงสร้างก็นเลยสวยเพิ่งผลมาเนาะสร้างในบ้านได้บ้านนานละเออ

สบายดีสบายดีไพ่ไป่ไปหากรบมาดิฮะอนังโอ้มันแท้นี่เนาะมันมันสบายดีน้องกระช่องมันไปหากินน้มันเดินยำนี่มันได้กบเนาะโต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 โอ้ถ่ายไกลบ่ได้พี่น้องลืมอย่างติดเหลืองกบเขียด ไปหาหันได้เออมันมันไปหาเส้านี่บ่อลวันเลยเส้านี่แหละเออมันแท้เด็กกบสี่ตัวใช้ไปหาทางใดเอ็งเฮ็ดได้ได้จ้ะเฮ็ดได้ได้กบค่ะแกชิคินค่ะค่อยห้าโดยเด็กปีงเฮ็ดได้ได้ก็ได้กบนี่เฮ็ดรถกินได้เบิร์ตข่อยนะโดย อาหารธรรมชาติพี่น้องเลยอาหารสดๆพี่น้องกินแล้วมีแห้งอาหารดองอาหารแบบโอ้ยตลาดพี่น้องเอ้บัวป้านใยบัวน้อยกินแล้วเมื่อยอาหารสดๆดละแซ่บแล้วเป็นปลาบัวเป็นกบเป็นเขียดเออกินแล้วคือว่าสุดยอดแล้วไก่ก็เป็นไก่ลาดต้มแกงปิ้งก็ได้กินแล้วมีแห้งกระถิงกระโต มันจะโตใหญ่รครับเลยตโกตโกลมโตกลมนี่แหละว่าม้านม้ามาปุยกับนา,างไปมน้นครับมา้าอเลยโอ้รกหัว ลาหัวมาเลยอ๋อใหม่กุ้งก็มีบุญชักลักนี่ <30. S 1> โอ้สามชิพอ๋อเป็นไม่กุง้งพี่น้องไม่กุง้งเป็นไม่กุง้งไม่หลอนละหัวพี่น้องอ้อมอ้อมเพื่อน อนฮก็ได้เครื่องเนื่องถึงเนาะสางเพิ่นยังบัวมาสางเพิ่นก็ประมาณสวยๆพูแหละเนาะเพิ่นมาเห็ดเบอร์สังกะสีก่อนเถองเนาะบางเป็นอยงเนาะสังกะสีก็เหมือนสีบางๆสัมจี๋เลย คือสังสีเข้าได้เข้าตะกี้นะเข้าตะกี้สังสีข็มือนพดบางแหงข้าบานน่องมุกติต้มหรือสิแกงก่อนเนี่ยเฮลไดอร์กินเนี่ยโอ้ต้มต้มใส่แบบขามมามากินมันมาต้มกบไปลองก,ก,กันบ้าน พอดีละเรามาขบเิน้อยกินกบนี่ต่มก่จะอยู่ไฟนะสามมือเนาะสามมือสี่มือปกตินี่อยู่จักมือใช่ตะกี้

ดูไฟหมอนี่ฮะเดีอเนาะกินมันบ่ย่ันมันยังเกินมันต้นบ่มันตะรามันสับปะรังจุ้งใจกระเาเทิงจุงใจเออมันปุง มุงปุงไตเออปุงไตเลยมันกินไรก็เป็นไตเนาะมุงไตแช่บป่ะขึินมาป่ะอยู่นี่ป่ตั้งน้ามาตั้งน้ามารือไปไไปนี่ไปนี่ไปบอดูไป ทำไปดิภาษาเราทถิงทำไปเดิมตไปเดิมงต่ไมไปเดิมจื้อบ่นี่นอมเลยอรมณลิ้าเอ้ขนมอารมณ์ขงเออจื้อไปมื่อคนบอกอยู่มือมาวิลากขนมกันมาไหมหายเมื่อนี้สิพักกกินเขายังมือนี้งัวเลย งัวกับกบเนาะกบทางอันชาวนากขซับปุ๋ยไปหาไปเนาะตัวมันพอสมควรมันก็เลยเราไม่้ตรงกบอะไอ่ะเบอร์ลับปะคาบริดบกัแเพศีเราดบกบพีพักอะไรเสียเ้นเออเสียอะไรหลยก็เดียผนเป็นพิจาราปกติเบอร์เหมือนะากินจเพ

โอ้คุณแม่ตอนเที่ยงคุณแม่ต่ำกิน,กน,นออตอนเช้าบัวแทบตอนเที่ยงกินแทบพามเบิ่บง,บง,บงตอนเที่ยงถ้าว่าตอนเที่ยงอยู่ก็บสินั่น,นเพี่งกับสิกับบาออา้านถือว่าพักนี่ปลูก<อ>แล<ร>้วเวลาบอกพักนี่ปลูกครบหมดแล้วเออครบไปแล้วเนาะปลูกไปแล้วที่ว่าปลูกตต้้้ปเดอััววแงขา ตงตุขาวโอ้เนื้อกาดสีขาวบ่เอ่อขมันมีได้ข่าบ่มีกับบวังกันเนาะไปหาเบิ่งหมักแตงสีขาวหมเรือแล้วเลยอ๋อเรืออะไรปอมักแตงอันผ่ากินหวานได้จ้ะมักแตงตะผ่าหวานหวานนะกินเป็นเสะให้ได้ใบมังโม่ค่ะมักแตงน้อยใหญ่ให้ได้เต้นสำพัวนะปลูกได้อีกบ่ มักแกงขาวแกงขาวเออไปปลูกนี่ก็ได้มันเลือเป็นยัง่ยเห็นไหมไปปลูกเนี่ก็ได้เหมือกันมันมันเหลือแล้วมันมีแลนด์มังทั่วกะยังมีบนปลูกม่เหือนปลูกเลยเไปหาเซียนหมใหม่ถ้าหัวนี่แล้วก่อนก็ได้เนาะถ้าหัวแล้วก่อนยังเสียนยังกินนี่างนี้อ่ะกินยัง

ยันแมงวันแมงมีตอมีหนามกินห้าเมื่อคืนนี้กับพอพ่อเละยาอไแกมเอาแต่ได้แต่แก่อนบ่มก็บหลตะมือหน่อยเวินูเอยดุนดุนเลยเน้อจะแกมดาวหนาวมันน้ำหมอกแห้งเมื่อคืนลมไม่เลยเมื่อวานนี่ยลมตอนสวยลมแห้งแห้ง เอาขึ่นจะตกจะตกตอนนี้มาบอกคนหน่อยดพี่น้องโอ้โอ้เสร็จเสร็จดีพี่น้องนอนเอาเคือมืออัดหนานี่พี่เาอด็ก มนเล่นเนกนด้ยนอนนอนแช่คืนนอนหมดสุขคนเลยบ่ยมาตัมันแช่ไปอ่ะดี่ะบอยามนี่ค่ที่มันอุ่นงามห้อนที่มันนอนกกันบ่ได้มันเจะมันจีกันมอีกันโผลนอนนี่นอนกันนอนกันเลยือเด้เรือเนาะออแล้กลล้กสแล้วละ เอามาหน่อยไปน้อมันจะอุ่นเนาะมัดบอ๋ลมไปน้อมื่อนี no. ่จะเล้วตีมงมือนีเีาแถบแอมบัน้องเียงเี่ยกอสระแล้บพาถบอัน้อเ่องเดียวเยตนใจที่เลยปเราป ้ันรยตีอะะเพีองเนาะกาี่แหละเพื่อนทางเงินนกงก่ทองเพื่อนกามุ้งในเครื่องนึงแล้วเพียงลงเนาะกาชิแล้วล่แหละมือนกันเพย่พงลงไปเขาทั้งอาสามคนมามือนี้กัอาชิแล้ว ตอนสวยนี่มุงกับบได้ยาบบัวได้ดอกเป็นดอกเนาะจากไอ้แอมพารทแถบประมาณนี้เป็นดอกเนาะกับลังต่อไปบาเดีนก็อาจจะเป็นเฮือนน้องไก่ทองเพื่อนอันนี้เป็นเฮือนแม่เพื่อนเป็นดอกเนาะทางประพันธ์ชีดใหม่ประสานสาเพื่อนชีดจะเช็ดบนในกระบู่กันเนาะแต่ว่าเช็ดอีกลังนึงประมาณนี้นะเป็นดอกเนาะก็ถือว่ายินดีหลายๆเพี่น้องครอบครัวเพื่อจะได้เฮือนพลังอีกอย่างคนลายพี่น้องคนลายก็ถือว่าสองลังนี่พอดีพี่น้องเนาะถ้าว่าลังเดียวมันจิกันพี่น้องนอนบ่ได้ หลายคนถือว่าโอเคไปนหน่องเนาะครอบครัวเพิ่นกระดุดูพอสมควรเพราะว่าเวียกน้อยน้อยกับพ่อคนน้อยเนาะน้อยกับเฮ็ดเวียกได้ไปหน่องเลยอโอเคไปนหน่อยเนาะอ่ะโอเคน้องไปหน่องกับทางม่อนน้อยกับสี่พเพื่อแล้เขาไปหาทางน้องแน่นาพันก่อนเนาะเพราะว่าไปเบิ่งอุปกรณ์ก่อสร้างเพิ่นมาส่งไปหน่องเนาะถ้าเพิ่น,น,นะาปปน,านมาส่นนาาาง,ขงของแล้วบาน่นกับสกับบ้านเลยไปนหน่องเนาะ กและเมื่อหน้าเมื่อไหร่จะขึ้นมาใหม่เป็นไรภาษาพี่น้องพ่อพอกันอีพีน่ะสั่อีพีนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี